ไม่เคยเจอหินเจียรไร้สายแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ เพิ่งเคยใช้งานเป็นครั้งแรก แตกต่างจากหินเจียรไร้สายทุกตัวที่ผมเคยใช้งานอยู่ ข้อแตกต่างจากหินเจียรไร้สายตัวอื่นที่เห็นได้ชัดคือ ตรงส่วนของมอเตอร์จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ใช้มอเตอร์ขับตรง เป็นมอเตอร์แบบ brushless ไร้แปรงถ่าน ซึ่งแตกต่างจากรุ่นที่ผมเคยใช้งานอยู่ ส่วนของมอเตอร์จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับของหินเจียรไร้สายตัวนี้ ก็เลยทำให้หินเจียรไร้สายตัวนี้มีขนาดที่เล็ก และก็สั้นกว่าขนาดหินเจียรไร้สายทั่วไปนะครับที่ผมเคยใช้งาน อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเสียงนะครับ ค่อนข้างเบามาก มี soft start และก็มีระบบเบรกด้วย เสียงนิ่มๆเบามากเลยนะครับ มาดูกันว่าจะมีแรงตัดได้แค่ไหน การใส่ใบก็จะมีปุ่มสีเหลืองตรงนี้ กดค้างไว้สำหรับล็อกแกนเวลาเปลี่ยนใบหรือใส่ใบ สวิตช์เปิดปิดเครื่องจะเป็นแบบเลื่อน สามารถเลื่อนเพื่อล็อก หรือว่าจะเลื่อนกดแช่ค้างไว้ก็ได้ ส่วนของสวิตช์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เวลาเลื่อนเปิดปิดเครื่องค่อนข้างนิ่มแล้วก็เลื่อนได้ง่าย มาเริ่มจากการตัดแผ่นเหล็กหนาสี่มิลดูกันก่อนเลยนะครับ หินเจียรไร้สายตัวนี้จะสามารถปรับความเร็วรอบได้สองระดับ จะอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบแล้วก็ หนึ่งหมื่น รอบนะครับ ในขณะที่ไม่มีโหลด ส่วนแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นิวตันเมตร การตัดเหล็กแผ่นหนาขนาด สี่ มิลก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ สามารถตัดได้ไม่ยาก ต่อไปมาลองตัดเป็นเหล็กข้ออ้อยหนา สิบหก มิลกันดูนะครับ ในการตัดครั้งแรกผมจะไม่ได้ใช้แรงกดอะไรมาก ก็สามารถตัดได้แบบนิ่มๆไม่มีปัญหา เดี๋ยวต่อไปผมจะไปลองเหล็กข้ออ้อยที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะเป็นขนาด ยี่สิบห้า มิล ในการตัดเหล็กข้ออ้อยขนาด ยี่สิบห้า มิลเส้นนี้ ผมก็จะใช้แรงในการกดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพื่อจะทดสอบดูว่าหินเจียรไร้สายตัวนี้เมื่อได้รับโหลดหนักๆ จะยังสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นตัดเหล็กข้ออ้อยเส้นนี้จนถึงตอนนี้ไม่มีสะดุดเลยนะครับ ก็ถือว่าแรงเลยนะครับ แรงใช้ได้เลยสำหรับการตัดเหล็กข้ออ้อยหนา ยี่สิบห้า มิลเส้นนี้ ในเรื่องความแรงของหินเจียรไร้สายตัวนี้ผมให้ผ่านเลยนะครับ ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ส่วนการใช้งานเบาๆอย่างการเจียเก็บรอยเชื่อม หรือว่าขัดสนิม ก็สบายเลยนะครับสำหรับหินเจียรไร้สายตัวนี้ ด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดใช้งานได้คล่องตัว ทำงานได้สะดวกดีเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหินเจียรไร้สายขนาด สี่ นิ้วรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ PUMA นะครับ ในกล่องที่เขาให้มาจะมีคู่มือใบรับประกัน ที่ชาร์จแบตหนึ่งอัน แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์ฮาว แล้วก็ตัวเครื่องพร้อมกับด้ามจับนะครับ สามารถต่อได้ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็การ์ดบังใบ จากที่ได้ทดสอบการใช้งานเบื้องต้น ก็ถือเป็นหินเจียรไร้สายอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้งานเลยสำหรับหินเจียรไร้สายขนาด สี่ นิ้วรุ่นใหม่ล่าสุดของ PUMA ตัวนี้ จุดเด่นจะเป็นเรื่องของขนาดที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัด ใช้งานได้คล่องตัวนะครับ และก็น้ำหนักเบา แถมเสียงก็ยังเงียบมากนะครับ ในเรื่องของความแรงก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แรงเหลือๆ ในการใช้สำหรับทำงานช่างงาน DIY ใครที่สนใจเดี๋ยวผมแจ้งพิกัดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้